สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะมันก็จะแบบว่าสายๆหน่อยก็ตื่นสายไปทำงานอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเราก็ต้องสวยใช่ไหมก็มีเวลาไม่มากเนาะก็วันนี้เจลก็เลยจะมาแต่งหน้านะคะเป็นลุคแต่งหน้าแบบ10 นาทีนะคะก็เหมือนแบบ challenge ตัวเองเหมือนกันเนาะว่าภายใน10 นาทีเนี้ยเราจะทำได้หรือเปล่าค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจลจะจับเวลานะคะโดยการใช้นาฬิกาบน iPhone เนี่ยนะคะแล้วก็เรามาดูกันนะคะว่าภายใน10 นาทีเนี้ยเราจะทำได้หรือเปล่านะบางทีเจลอาจจะไม่ได้พูดเพราะว่าเดี๋ยวเจลจะแบบแต่งเร็วๆเลยนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงโอเคค่ะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ5 4 3 2 1ไป เดี๋ยวนะโอ้ยเริ่มอะไรก่อนดี primer จะใช้ของ Maybelline ค่ะ เร็วค่ะเร็วค่ะ รุ่น Baby Skin นะอันนี้ก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นเนาะ ขอกระจกหน่อย จริงๆอันนี้คือเราทากันแดดไปแล้วแล้วก็เหมือนแบบ ลงมอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ยไปตั้งแต่เช้าแล้วเนาะแล้วก็ลง primer ให้ทั่วหน้านะ เมื่อกี้ไม่ค่อยทั่วหน้าเท่าไหร่เลย ลงแบบเร็วๆอยากให้เครื่องสำอางมันติดทนทั้งวันอะไรเงี้ย เดี๋ยวโอ๊ยจะ1 นาทีแล้ว โอเค มาลงรองพื้นกันต่อค่ะ เจลใช้ของ L'Oreal นะคะรุ่น Lucense Magic นะคะ อันนี้ใช้บ่อยมาก หลายคลิปเลย ปึ๊บเดี๋ยวใช้มือกันเลยนะคะ1 นาที โอ๊ย ตายตาย อันนี้มันก็เกลี่ยง่ายนิดนึงก็เลยไม่ค่อยลำบากนะคะเท่าไหร่ ใช้2มือดีกว่า จะ2 นาทีแล้วเนี่ย ก็วันนี้นะ เราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะ เพราะว่ารู้สึกว่าคือ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาผิวหน้า แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของใต้ตาอะไรเงี้ยก็ โอเคอยู่ ก็พอรับได้ ถ้าแต่งหน้าไปทำงาน แล้วก็ใช้เวลาอันน้อยนิดแบบนี้ 2 นาทีครึ่ง อ่ะ เราลงแป้งกันเลยจ้ะ แป้งวันนี้ใช้ของ meilin นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา อุ๊ย เอานี้ดีกว่า เอาแปรง จะได้ดูไม่โบ๊ะมาก 3 นาทีแล้วจ้า เป็นคนที่แบบว่าชอบทำให้หน้ามันเนียนๆ มันจะได้ดูแบบหน้าใสๆ 3 นาทีครึ่ง กดดันมาก กลัวแต่งไม่ทัน อ่ะ โอเค ต่อกันด้วยคิ้วนะ เจลใช้ของ Cosluxe นะคะ วันนี้ อันนี้จะใช้เวลานิดนึง แต่ว่า ก็ต้องรีบ ปึ๊บ เขียนโครงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเติม ปึ๊บ แล้วก็เติมที่หางก่อนเลย เป็นคนที่มีคิ้วอยู่แล้วเลยแบบเขียนง่ายอะค่ะ วิเกินนิดนึง อุ้ย5 นาทีแล้วว่า นี่คือคิดไว้ว่าแบบ5 นาทีต้องเขียนคิ้วเสร็จ คิ้วนี่ เขียนยากจริง อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาตาค่ะวันนี้ใช้ของหาไม่เจอนี่ค่ะเป็น NYX นะคะรุ่น Always We Go นะ อันนี้เราจะปัดปืดเดียวเป็นสีแบบออกทองทอง shimmer วันนี้เราแต่งแบบแนว monotone นะก็คือเป็นสีเดียว แล้วก็เกลี่ยเลยจ้ะ ไม่ผสมสีอายแชโดว์นะวันเนี้ย ให้ลุคมันเหมือนแบบ monotone เกาหลีอะไรเงี้ย หน้า bright ๆนิดนึงอะค่ะ แอบดูเวลา6นาที ตายแล้ว ขอ contour หน้าก่อนใช้ของ City Color ค่ะ จมูกโอ้ยกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ยนาฬิกาไม่เห็น โอ้ย6นาทีเอาปัดแก้มก่อนปัดแก้มก่อน ตาไม่ทันไม่เป็นไร แต่งานปัดแก้มต้องมา วันนี้ใช้ของ Wet n Wild นะคะอุ้ยสี Mellow Wine อันนี้ชอบมากเคยใช้ตอนคลิปที่แล้ว คลิปแต่งหน้าที่แล้วค่ะ ไม่พูดไม่พูดเราต้องเร็ว เร็วจัดชัดจัดเต็ม ค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามา กรีดตานะคะ7นาทีครึ่งแล้วใช้ของ Lifeford ค่ะ พอกรีดตอนล้นเนี่ยใหญ่มากเลย อายไลเนอร์เนี่ย แต่ก็โอเคดูตาโตดี มีวิงด้วยจ้า นางยังบรรจงวิง โอ้ยมือสั่น เฮ้ยกี่นาทีแล้วว่ามองไม่เห็น8นาที20โอเค อายไลเนอร์อีกนิดนึง โอเค แล้วก็มาปัดขนตาค่ะ แกะไม่ออก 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 แกะออกแล้ว โอเค ปัดขนตานะคะ วันนี้ใช้ของ Maybelline ค่ะ รุ่นเดิมที่เป็น ฝาสีชมพูอันนี้นะคะ ไม่ดัดนะคะวันนี้เพื่อความรวดเร็ว เราจะปัดไปเลยค่ะ 9 นาที อีกนิดเดียว เลอะ ไม่เป็นไร นิดนึง โอเค ทันอยู่ 9 นาที 14 ลิปค่ะ ทาลิปของ jordana นะคะ วันนี้ใช้ Sweet Cream วิ9 นาทีครึ่ง เอาอะไรดีเอาอีก จริงๆก็เสร็จแล้วนะ จริงๆก็ได้แล้วนะ เอาไฮไลท์แล้วกัน ขอไฮไลท์หน่อย highlighter เบาๆ นะคะ วันนี้ของอันนี้ อะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ BECCA นิดนึง เย้9 นาที 43 โอเค โอเค 48 50 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เย้ ปึ๊บ ไหนวะ หยุดยังไง stop อย่างนี้อ่ะ โอเค นี่ จริงๆ จริงๆ ใช้ไปไม่เกินนะ 10 นาทีพอดี แต่ว่าเมื่อกี้กดช้าก็เลยประมาณนี้ ประมาณ4 วิ โอเค หุย ลุคก็ดูดีอยู่นะ แกมๆนิดนึง โอเค อ่ะ แบบแต่งแบบรีบๆเนาะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ออกไปข้างนอกต่อก็แบบว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการแต่งหน้านิดนึง ก็เลยแบบ เอาไปประมาณนี้แล้วกันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปเร็วๆนะคะ แบบว่าแต่งหน้า complete look ก็ประมาณนี้แบบใสๆเบาๆ ไม่ได้แบบว่าไปนางโชว์หรือว่าใส่ขนตาอะไรแบบที่เคยทำแบบลุคก่อนเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปของเจลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมตามไปกด Subscribe หรือกดติดตามในช่อง YouTube ของเจลด้วยนะคะ แล้วเจลก็มีแฟนเพจ Facebook นะคะที่ Jell Story นะคะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ อัปเดตเรื่องราวความงามอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวบ้าๆบอๆของเจลนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจลขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย